ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
โรมบทที่8ข้อ26 ในทำนองเดียวกันพระวิญญาณก็ทรงช่วยเราเมื่ออ่อนกำลังด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าควรจะอธิษฐานขออะไรอย่างไร แต่พระวิญญาณทรงช่วยขอแทนด้วยการคร่ำครวญซึ่งไม่อาจกล่าวเป็นถ้อยคำ ลูกาบทที่18ข้อ1พระเยซูตรัสอุปมาเรื่องหนึ่งให้พวกเขาฟัง เพื่อสอนว่าเขาทั้งหลายควรอธิษฐานอยู่เสมอและไม่อ่อนละอาใจ ฟิลิปปีบทที่4ข้อ6อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอโดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ
วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าผลของการอธิษฐานนะคะในพระวจนะคำของพระเจ้าโรมบทที่8ข้อ26ก็บอกกับเราชัดเจนว่าในทำนองเดียวกันพระวิญญาณก็ทรงช่วยเราเมื่อเราอ่อนกำลังเพราะเราไม่รู้เราควรจะอธิษฐานขอสิ่งใดอย่างไรแต่พระวิญญาณทรงช่วยขอแทนเราในเมื่อเราคร่ำครวญอธิษฐานไม่เป็นคำบางครั้งเราก็อ่อนกำลังเราไม่รู้จะอธิษฐานอย่างไรเพราะเราก็เรียกว่าอะไรล่ะหมดสภาพแต่เราขอบคุณพระเจ้าเรามีพระวิญญาณที่จะช่วยเราในการอธิษฐานเพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าบอกเราแม้ว่าเราอธิษฐานไม่ออกบอกไม่ถูกว่าจะอธิษฐานอย่างไรเหมือนกับเราอธิษฐานมามากแล้วแต่ก็ยังไม่มีคำตอบแต่พระวิญญาณของพระเจ้าที่สถิตภายในเราจะเป็นผู้ที่จะอธิษฐานแทนเรา ให้เราใช้ภาษาฝ่ายวิญญาณให้เราอธิษฐานในฝ่ายวิญญาณเพื่อเราจะได้รับพระพรอย่างต่อเนื่องบางครั้งเราไม่สามารถที่จะเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้าได้แต่พระวิญญาณทรงเข้าใจทุกสิ่งเพราะฉะนั้นหนึ่งในพระพรมากมายของการอธิษฐานก็คือการอธิษฐานนั้นช่วยเราที่จะตัดโลกนี้ออกไป ปัญหาออกไปเพื่อเราจะจดจ่อที่พระเจ้าและสิ่งที่เป็นแผ่นดินของพระองค์ไม่เพียงสิ่งที่เรากล่าวในเวลาที่เราอธิษฐานนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าการอธิษฐานไม่ได้ปกคลุมเฉพาะการสื่อสารหรือว่าเนื้อหาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการภาวนาของเราในช่วงเวลาอธิษฐานอีกด้วย เพราะฉะนั้นการที่เราอธิษฐานโดยใช้ภาษาฝ่ายวิญญาณเรากำลังเชื่อมต่อกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำงานภายในเราไม่เพียงแต่เราอธิษฐานเพราะว่าเราเจอสถานการณ์ต่างๆเราก็อธิษฐานด้วยภาษาความคิดและบางครั้งเราก็อธิษฐานไม่ออกแต่มีผู้หนึ่งที่อยู่กับเราก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่รู้มากกว่าเรา รู้ว่าควรจะอธิษฐานอย่างไรรู้ว่าเราจะไปทิศทางไหนสิ่งที่เราทำไม่ได้สิ่งที่เราคิดไม่ถึงสิ่งที่เราหมดพลังหมดกำลังแต่พระวิญญาณของพระเจ้าจะเป็นผู้ช่วยเราพระองค์ไม่เพียงแต่ช่วยเราในเรื่องต่างๆในการดำรงชีวิตแม้แต่การอธิษฐานพระองค์ก็ยังช่วยเราเคยเป็นไหมคะที่เราอธิษฐานไปอธิษฐานมาอธิษฐานเยอะอธิษฐานอย่างต่อเนื่องแล้วก็หมดคำอธิษฐานและคำตอบยังไม่มาพระเจ้ากำลังหนุนใจเราว่าอย่าหยุดให้เราเชื่อมต่อกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราใช้เวลากับพระวิญญาณอย่างต่อเนื่องโดยการที่เราให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราในการอธิษฐานไม่เพียงแต่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเราตัดสินใจการดำเนินชีวิตสิ่งนั้นสิ่งนี้บางอย่างสิ่งที่เราจะต้องไปอย่างต่อเนื่องก็คือการอธิษฐานเมื่อเราอธิษฐานทั้งภาษาความคิดทั้งภาษากายภาพของเราไม่พอแต่เราจะต้องมีการอธิษฐานในฝ่ายวิญญาณในมิติฝ่ายวิญญาณการพูดภาษาแปลกๆการคร่ำครวญเป็นภาษาฝ่ายวิญญาณพระองค์จะทรงเปิดตาเราเข้าสู่ความจริงพระองค์จะทรงให้เราเข้าไปลึกพระองค์จะเปิดเผยสำแดงสิ่งที่เราคาดไม่ถึงบางครั้งเราอธิษฐานธรรมดาเราก็พบสิ่งธรรมดาแต่เมื่อเราอธิษฐานลึกเข้าไปในฝ่ายวิญญาณเราจะเห็นพระเจ้าเปิดเผยความจริงในฝ่ายวิญญาณมากขึ้นทะลุทะลวงมากขึ้น การเปิดเผยในเรื่องสติปัญญาของพระเจ้าจะถูกเปิดออกความลับต่างๆโลกมิติฝ่ายวิญญาณพระเจ้าจะเปิดเผยเมื่อเราเคลื่อนไปในการอธิษฐานในภาษาฝ่ายวิญญาณเอเมนเพราะฉะนั้นขอบคุณพระเจ้าที่เราให้ความสำคัญในการอธิษฐานเมื่อเราอธิษฐานทั้งภาษาความคิดทั้งภาษาฝ่ายวิญญาณเราจะเห็นผลที่เกิดขึ้นแน่นอนจงสม่ำเสมอในเรื่องนี้ นะอย่าเบื่อการอธิษฐานอย่าอ่อนละอา ในลูกาบทที่18ข้อที่1ให้คุณสมจิตอ่านนะคะ
พระเยซูตรัสอุปมาเรื่องหนึ่งให้พวกเขาฟัง เพื่อสอนว่าเขาทั้งหลายควรอธิษฐานอยู่เสมอ และไม่อ่อนละอาใจ
ฟิลิปปีบทที่4ข้อ6
อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ
ถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้ไม่หยุดไม่หย่อนบางคนบ่นได้ตลอดวันตลอดเดือนตลอดปีตลอดไปแต่วันนี้เราเปลี่ยนพฤติกรรมแบบนั้นมาเป็นการอธิษฐานเสมอจะดีกว่าไหมจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอจงอธิษฐานทั้งขอบพระคุณจงอธิษฐานอย่างขมักเขม้นไม่อ่อนระอาใจจงอธิษฐานอย่างต่อเนื่องจงตั้งอกตั้งใจในการที่จะอธิษฐานด้วยการวิงวอนด้วยการขอบพระคุณและเราก็จะเห็นว่าเราจะมาถึงการเปลี่ยนแปลงเราจะประหลาดใจถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราถ้าเราบ่น เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในด้านเชิงลบเราก็จะเห็นวิญญาณแห่งความตายเราก็จะเห็นวิญญาณที่หมดสภาพการบ่นเป็นวิญญาณแห่งความตายแต่การอธิษฐานวิงวอนการอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอการอธิษฐานแล้วก็ขอบพระคุณแม้ว่ายังไม่เปลี่ยนแม้ว่ายังไม่ได้รับคำตอบ เราจะเห็นผลของการอธิษฐานที่แตกต่างจากการบ่นการบ่นคือความตายการบ่นคือการถูกทำลาย การทำลายตัวเราเอง การบ่นคือการทำลายพระประสงค์ของพระเจ้าทำลายสิ่งที่ดีงามที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเราเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราตั้งอกตั้งใจที่จะไม่บ่นด้วย ตั้งอกตั้งใจที่จะเผชิญกับปัญหาด้วยการอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอด้วยการอธิษฐานวิงวอนด้วยการอธิษฐานอย่างต่อเนื่องและก็ขอบพระคุณพระเจ้ามันจะมีการเผชิญกับเรื่องนี้ด้วยมีการต่อสู้ที่จะไม่ให้เราอธิษฐานให้เราเบื่อหน่ายในการอธิษฐานถ้าไม่งั้นพระเจ้าคงไม่เตือนเราว่าอย่าอ่อนระอาใจขอให้เราที่จะตั้งอกตั้งใจในการอธิษฐานเพราะว่าคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลมันจะมีผลที่เกิดขึ้นแน่นอนและเราจะประหลาดใจ เมื่อเราใช้เวลาอธิษฐานอย่างต่อเนื่องเมื่อเราสม่ำเสมอในเรื่องการอธิษฐานเราจะต้องต่อสู้กับวิญญาณแห่งการบ่น เราจะต้องต่อสู้กับวิญญาณที่ชั่วร้ายที่โจมตีที่ประเดประดังเข้ามา เราจะต้องหยิบอาวุธแห่งการอธิษฐานมาใช้เพื่อจะต่อต้านยุทธอุบายของพยามารที่มันผลักดันที่จะให้เราบ่นที่จะให้เราเจอเหตุการณ์วันเหตุการณ์ร้ายเพราะฉะนั้นไม่เพียงแต่เราขยันทำงานไม่เพียงแต่เราขยันทำหลายสิ่งหลายอย่างแต่รู้ไหมพระพรและสิทธิอำนาจก็คือผ่านการอธิษฐาน วันนี้ใครก็แล้วแต่ที่เบื่อหน่ายการอธิษฐานจงรู้ว่ามารซาตานกำลังรบกวนท่าน จงรู้ว่ามารซาตานจะตัดตอนกำลังภายในฝ่ายวิญญาณเพื่อเราจะไม่ได้เห็นผลของการอธิษฐานนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องไวในเรื่องนี้นะคะดาเนียลเขาเป็นคนหนึ่งที่ไวต่อพระเจ้าเมื่อเขาอธิษฐานแล้วไม่มีคำตอบเขาไม่ได้หยุดเขาไม่ได้อ่อนละอาเขาไม่ได้เบื่อหน่ายแต่เขาอธิษฐานอย่างต่อเนื่องการล่าช้าอาจจะเป็นมารซาตานขัดขวางที่เรายังไม่ได้รับคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าหยุดอธิษฐานจงอธิษฐานสม่ำเสมอเพราะการอธิษฐานไม่ได้ทำลายเรา การอธิษฐานเราจะเป็นผู้ที่ได้เปรียบเราจะไม่ถูกกระทำ เพราะเรากำลังเชื่อมต่อกับพระเจ้าเพราะเรากำลังอธิษฐานกับพระเจ้าเพราะฉะนั้นขอให้เราตั้งอกตั้งใจในการที่จะอธิษฐานแล้วเราก็จะเห็นคำตอบมาทีหลังทุกสถานการณ์เราจะต้องนำมาในการอธิษฐาน เอเมน นี่ก็คือสิ่งที่เราต้องตั้งเป้าหมายด้วย มันเป็นคำสั่งของพระเจ้านะคะ จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ จงทำสิ่งเหล่านี้ จงอธิษฐานวิงวอน จงขอบพระคุณ ไม่มีพระคัมภีร์ตอนไหนบอกว่าจงบ่น จงเครียด ไม่มี จงกลัว ไม่มี แต่พระเจ้าบอกกับเราว่าจงอธิษฐาน ในขณะที่เรายังไม่ได้รับคำตอบนั่นแหละ สมควรที่เราจะใช้เวลาในการอธิษฐาน เพราะว่าการที่เราหยุดอธิษฐานนะมารซาตานจะเคลื่อนต่อไป เป็นการขัดขวางหรือเปล่าที่เรายังไม่ได้รับคำตอบที่คำตอบมาล่าช้า เพราะมารขัดขวางเหมือนกับดาเนียล เมื่อเขาอธิษฐานและยังไม่ได้รับคำตอบ พระเจ้าก็ดลใจเขาให้อธิษฐานอย่างต่อเนื่องอย่าหยุด และเมื่อเขาอธิษฐาน พระเจ้าก็เปิดเผยสำแดง ให้เขาเห็นว่ามีการขัดขวางคำอธิษฐานที่คำตอบมาล่าช้า เขาได้เห็นว่ามารซาตานพยายามที่จะขัดขวางคำตอบ แต่เมื่อเขาอธิษฐานเขากำลังร่วมงานกับทูตสวรรค์ของพระเจ้าที่นำคำตอบมา และพระเจ้าก็ส่งทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาต่อสู้กับวิญญาณชั่วที่ขัดขวางคำอธิษฐาน เพื่อที่จะนำคำตอบมาถึงเรา ที่มันล่าช้าเพราะเราต้องทราบนะคะว่ามารซาตานไม่ต้องการให้เราได้รับคำตอบ ไม่ต้องการให้เราได้ดิบได้ดี เราต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นจงอธิษฐานเสมอ จงอธิษฐานด้วยการวิงวอน จงอธิษฐานด้วยการขอบพระคุณ ยังไม่ได้รับคำตอบอย่าบ่นไปต่อ ขอพระเจ้าเสริมกำลังนะคะ นี่คือพระพรของเรา นี่คือสิทธิพิเศษของเราที่พระเจ้าให้กับลูกของพระองค์นะฮะ การอธิษฐานจะทำให้เราได้รับคำตอบ มีผลที่เกิดขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ถ้าเราหยุดอธิษฐานนี่แหละ มารซาตานมันจะเคลื่อนไหว เมื่อเราอธิษฐาน มารซาตานจะหยุด แล้วเราก็จะเห็นทูตสวรรค์ของพระเจ้าส่งคำตอบมาถึงท่านแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะอธิษฐานขออะไรก็แล้วแต่ พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราได้ดี และไม่ถูกกระทำ และพระเจ้าต้องการนำสิ่งที่ดีงามมาสู่ชีวิตของเรา พระองค์ต้องการตกแต่งเรา พระเจ้าต้องการที่จะให้ชีวิตของเรางดงาม พระเจ้าปรารถนาที่จะให้ลูกของพระองค์เนี่ยนะคะ มีชีวิตที่สวยงาม มีชีวิตที่ได้รับพระพร อย่าลืมนะคะ พระเจ้าบอกว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความรัก การที่เราเจอเหตุการณ์ร้ายๆ เพราะเราขี้เกียจอธิษฐานหรือเปล่า ลองตรวจสอบดู หรืออธิษฐานไม่พอ หรืออธิษฐานเล็กน้อย อธิษฐานขอไปที เราจึงถูกมารซาตานเล่นงานสะบักสะบอม วันนี้เราต้องรับรู้ในเรื่องนี้ เราต้องไวต่อสัญญาณในฝ่ายวิญญาณก็คือเราต้องสนใจในเรื่องการอธิษฐาน บางคนไปไวเนื้อหนัง นะขิงก็ราคาก็แรงใครว่าเราเนี่ยโนได้ยินเร็วๆแล้วก็โกรธเร็วด้วยแล้วก็จัดการเร็วด้วยวันนี้นะพระเจ้าต้องการที่จะให้เราเนี่ยไวต่อเสียงของพระเจ้าไวต่อการที่จะอธิษฐาน จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอรับรู้ในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำ จงทำอย่างต่อเนื่องจงอธิษฐานอย่างต่อเนื่องจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ขออย่าให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากอธิษฐานแต่ขอให้เรานั้นที่จะไม่เบื่อหน่ายการอธิษฐานเราจะไม่อ่อนล้าอาใจ เมื่อขณะที่เราไม่อยากอธิษฐานเราควรจะอธิษฐานเป็นการรบกวนของมารซาตาน ไม่ต้องการให้เราไปต่อไม่ต้องการให้เราได้รับคำตอบนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าขี้เกียจอธิษฐานรู้สึกเบื่อหน่ายอธิษฐานรู้สึกอ่อนละอาในเรื่องการอธิษฐานอย่าหยุดเรากำลังถูกมารซาตานโจมตีเล่นงานเราเพราะคำตอบจะมามันจึงขัดขวางให้เราเบื่อหน่ายการอธิษฐานวันนี้เราจะต้องอธิษฐานทั้งภาษาความคิดทั้งภาษาฝ่ายวิญญาณจนกว่าคำตอบจะมาอย่าอ่อนระอาในเรื่องคำอธิษฐานอธิษฐานในภาษาแปลกๆในขณะที่เราขับรถด้วยในขณะที่เราทำงานด้วยในขณะที่เราอยู่ในช่วงเวลาในการอธิษฐานทั้งส่วนตัวและส่วนรวมไม่เพียงแต่เราอธิษฐานได้ส่วนตัวเท่านั้นแต่เราจะต้องมีถ้ำแห่งการอธิษฐาน มีกลุ่มพลังแห่งการอธิษฐานเพราะฉะนั้นคริสตจักรจะต้องฝึกพี่น้องในการที่จะอธิษฐานมีห้องแห่งชัยชนะห้องแห่งการอธิษฐานเห็นไหมเมื่อท่านเปโตรนะคะ เจอเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายคริสตจักรร่วมพลังการอธิษฐานถ้าคริสตจักรอธิษฐานไม่ได้อธิษฐานไม่เป็นรวมพลังกันไม่ได้เนี่ยเปโตรก็เจอเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายบางทีเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายมันเกิดขึ้นกับบางคนในคริสตจักรในพี่น้องของเราแต่คริสตจักรหลับไหลไม่มีกลุ่มอธิษฐานไม่ช่วยกันอธิษฐานไม่มีใครรอดแล้วก็ไปต่อไม่ได้ที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะว่ามีขุมพลังแห่งการอธิษฐานมีถ้ำแห่งการอธิษฐานเพราะว่ามารซาตานมันโกรธจัดมันต้องการที่จะลักฆ่าและทำลายผู้คนของพระเจ้า โดยเฉพาะลูกของพระเจ้าวันนี้เราต้องลุกขึ้นมา ในการที่จะอธิษฐาน ทั้งส่วนตัวและส่วนรวม ทั้งอธิษฐานภาษาความคิดทั้งภาษาแปลกๆอย่าหยุดเห็นไหมพระเจ้าบอกเราว่าไม่รู้ว่าจะอธิษฐานสิ่งใดอย่างไรอย่าลืมเรื่องนี้ก็คือพระวิญญาณช่วยขอแทนเราพระวิญญาณจะนำเราไปลึกไปไกลด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเราต้องมีบรรยากาศฝ่ายวิญญาณนะฮะไม่เพียงแต่ว่าเราได้อธิษฐานแต่ว่าเราจะต้องไปลึกกว่านั้นก็คืออธิษฐานในภาษาฝ่ายวิญญาณไม่เพียงแต่เราร้องเพลงมีคนแต่งให้แต่เราจะต้องให้พระวิญญาณเป็นผู้ที่จะประพันธ์เพลงให้กับเรา ส่วนมากฉันจะชอบร้องเพลงในฝ่ายวิญญาณเพราะว่าพระวิญญาณเป็นผู้ประพันธ์ให้กับเราพระวิญญาณเป็นผู้ใส่เนื้อหาสาระเนื้อร้องให้กับวิญญาณจิตของเราทำให้เราโพลงเพลงนั้นออกมาทำให้เรานั้นคร่ำครวญหรือว่าร้องเพลงจากใจ และมันออกมาจากที่ลึกที่สุดในฝ่ายวิญญาณของเราเอเมน โลกฝ่ายวิญญาณจะทำให้เราไปต่อได้โลกเนื้อหนังหรือว่าฝ่ายกายภาพอาจจะทำให้เราผิดหวังเมื่อเรามองด้วยสายตาของเราแต่เมื่อเราไปลึกกับพระวิญญาณพระเจ้าบอกว่าเราจะไม่ผิดหวัง คำตอบจะมา เราจะเห็นการทะลุทะลวงเราจะสามารถที่จะควบคุมมิติฝ่ายกายภาพได้ แม้ว่าฝ่ายกายภาพมารซาตานพยายามที่จะให้ผลกระทบนะคะก็เรียกว่ามีผลกระทบจากภายนอกเข้าไปข้างในแต่เมื่อเราต่อสู้กับมารเราต้องต่อสู้จากภายในและออกมาสู่ภายนอกเราจะชนะแน่นอนพระวิญญาณจะทรงนำท่านในการอธิษฐานพระวิญญาณจะอธิษฐานแทนเราเมื่อเราหมดคำอธิษฐานเมื่อไม่รู้ว่าเราจะอธิษฐานยังไงหมายถึงว่าเราอธิษฐานเต็มที่เราไม่ใช่เราเบื่อนะคะบางครั้งมันก็อาจจะมีด้วยเพราะว่าเราหมดคำอธิษฐานเราก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงแต่อย่าลืมเรามีพระวิญญาณอยู่กับเราขอให้เราไปอีกระดับหนึ่งระดับฝ่ายวิญญาณที่ครอบครองจักรวาลพระวิญญาณอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งพระองค์ทรงทราบดีเพราะฉะนั้นจงอธิษฐานในภาษาฝ่ายวิญญาณเพื่อเราจะเห็นผลที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเพราะว่าพระวิญญาณทราบทุกสิ่งและพระองค์จะขอแทนเราให้เรากล้าหาญในการที่จะอธิษฐานในมิติฝ่ายวิญญาณอย่ากลัวอย่าสับสนจงอธิษฐานสม่ำเสมอจงอธิษฐานในพระวิญญาณจงอธิษฐานวิงวอนจงอธิษฐานด้วยการขอบพระคุณพระเจ้าและเราก็จะเห็นว่าเราเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์คำตอบจะมาเราจะไม่มีวันเสียเปรียบแต่เราจะได้เปรียบ สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรชีวิตของเราให้เราที่จะขยันขันแข็งในการที่จะฟังพระวจนะเราทราบว่าโอ้พงจะขาการอธิษฐานมีการขัดขวางด้วยการอธิษฐานมีการรบกวนด้วยการอธิษฐานมีปัญหาด้วยวันนี้พระเจ้าสั่งให้เราอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอเพราะว่าพระองค์จะตอบเราจะมีผลที่เกิดขึ้นมารซาตานไม่ต้องการให้เราได้รับผลแห่งการอธิษฐานไม่ได้รับคำตอบเพราะนั้นขอบคุณพระเจ้านี่คือพระพรพิเศษนี่คือสิทธิพิเศษที่พระเจ้าให้กับลูกของพระองค์ก็คือการอธิษฐาน เราจะไม่ถูกกระทำเมื่อเราอธิษฐานถ้าเราอธิษฐานน้อยก็ขอให้เราเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าการอธิษฐานเป็นดุจดังลมหายใจเราจะได้รับการปกป้องเราจะได้รับการช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้ามารซาตานจะหยุดการเคลื่อนไหวของมัน และเราจะไปต่อพระวิญญาณจะปกป้องเราพระเจ้าจะอวยพรเรา เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรนะคะ
อวยพรค่ะ
เจ้าอวยพรค่ะ
อวยพร
เจ้าอวยพรค่ะ
เจอกันเด้อ
พระเจ้าอวยพร
อวยพร